นะครับ ถือไมค์นะครับเอาแนะนำตัวอีกนิดนึงวันนี้
ครับผม ครับ ผมก็ร้านสุจิตวันชัยนะครับ
ครับผมจำหน่ายเกี่ยวกับอะไรครับผม
ก็เครื่องเสียงนะครับ
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเครื่องเสียงนำเข้าจากญี่ปุ่นจากยุโรปอะไรเงี้ย
ก็คือวันนี้มีอะไรใหม่ ๆมาบ้าง นะครับ
ครับผม
เห็นมีคนคอมเมนต์บอกว่าเจ้าของร้านหน้าตาใสซื่อมาก
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs>
ครับผม วันนี้มีอะไรตัวใหม่ๆบ้างแนะนำลูกค้านิดนึงนี้
ตอนนี้เพิ่งมาวันนี้พอดียัง
อ๋อตัวนี้นะครับคือเป็นอะไรครับ
ครับ มีลำโพง AR ครับ
เดี๋ยวนะครับ ให้ดูแบรนด์นิดนึงนะครับ
ลำโพง AR ครับ
AR นะครับ
ลำโพง AR มีมาสองสามคู่นะครับวันนี้
อ๋อ นี่นะครับ
เนี่ยดู
เดี๋ยวให้ดูดอกนะครับ
AR
อธิบายนิดนึงครับ คือใช้งาน
AR
เป็นแบรนด์ของอะไรครับ
AR ของ USA ครับ
ของ USA นะครับผม
AR
นะครับ ตัวนี้มาเป็นคู่เล็กแล้วก็
ครับ ใช่คู่หนึ่งอันนี้คู่ใหญ่ต่างหากมา
คู่ใหญ่ครับ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนิดนึง
ครับ
คือใช้งานได้ปกตินะ
ใช้งานได้ครับ ตัวนี้ ก็รุ่นใหญ่ของ AR อยู่ครับ
ครับผมประมาณยังไง
กิตลีหายาก
ยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ราคาเหรอครับ
ราคาเท่า
ราคาน่าจะประมาณ 7,500มั้ง
ครับผมนะอันนี้บอกลูกค้าคร่าวๆแล้วกันนะครับ
ครับ ตัวนี้นะฮะ ใช่ไอ้คู่เล็กนี่ก็ประมาณ5,000นะ
คู่เล็กก็5,000
5,000 บาท210มั้งรุ่น210รุ่นนะฮะ AR 210เอ้ยเดี๋ยว
ดูนิดนึงก็ได้ครับ เดี๋ยวหันข้างหลังให้ลูกค้าดู
สาม เอ้ย310หรือ210ไม่ใช่ ก็ดีเพิ่งมาเหมือนกัน <laughs> เพิ่งสั่งไอเอาเข้ามา
ครับผม อันนี้นะ
ประมาณเนี้ยครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ
เป็นรุ่นที่เขาเล่นกันหรือว่าไงครับตัวนี้
คุณรุ่นที่เล่นกันนะ AR ก็หายาก
นี่ครับ
อืมอืมอืม
คือหายากนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นต้องถามคุณวันชัยนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
ตัวอย่าง
เดิมๆสภาพเดิมๆอยู่ตัวนี้เพิ่งมา
สภาพเดิมๆเลยนะ
กำลังเพิ่งลงเลยฮะ ตัวนี้กำลังเพิ่งลงมาเลย
กำลังเพิ่งลงเลย แล้วก็ตัวคู่ใหญ่นี่คู่หนึ่งนะครับ
<laughs> ครับ ครับผม
ครับผม อันนี้คือเพิ่งมาใหม่นะ
ครับเพิ่งมาใหม่
แล้วมียังไงตัวไหนบ้าง
ก็มี
เมื่อกี้ข้างหน้าเปิดอะไร
ตัวนี้ก็เป็น เป็นลำโพงดีมากเลยตัวนี้
ไหนๆก็มาแล้ว หนักเหมือนกันนะ
ตัวนี้หนักเป็นตู้เป็นเหล็กเหมือนเหล็กเหมือนโลหะ
อ๋อ
ใช้กับแอมหลอดเยี่ยมเลยครับ เป็นลำโพง full range นะครับ
อืม อันนี้คือ
คู่นี้มันมาจากญี่ปุ่นก็ประมาณ3,900นะ
นี่นะ
ไม่แพง
เป็นคู่หนึ่ง
เสียงดีมากๆ เสียงเกินตัวเลยครับ
ตัวนี้เสียงดีเลยใช่ไหม
ถ้าเปิดแซกโซโฟนนี่ตัวนี้คู่นี้กินหมดเลยในร้านนะ
อืม
เปิดเสียงแซกโซโฟนมันจะออกมาดีมาก
เปิ
เปิดเพลงแจ๊ส
ดซาวเสียงแซกโซโฟนหน่อยนะ
ใช่จะดีมาก
ครับผม ตัวข้างหน้านี่คือ
แล้วก็มีมาร้านเข้ามา นั่นแหละครับ
นะครับ
มาร้านตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาอยู่ผมยังไม่ได้เช็ค
อืม
<laughs> ไฟ220 <laughs> อันนี้ก็คือ
อ๋อ
ซีดีกับ integrate ตัวนี้มีรีโมททั้งสองตัวเลยครับ
อ๋อมีรีโมทให้ด้วยนะ
ใช่
ครับผม ก็ข้างใน
การราคาเดี๋ยว
เมื่อกี้เห็นมีลูกค้ามาด้วย
ครับผม ก็มีลำโพงเข้ามาใหม่เพิ่มก็มีของ ตัวนี้สวยเลยฮะ
นะครับเปิดนิดนึง
คอร์ด 12L ฮะ
โอ้
ตัวดังเขาคือตัว 11L ฮะตัวนี้เป็นอัปเกรดจากตัว 11 มาเป็น 12ฮะดีมาก
อันนี้คือด้านหลังใช่ไหม
ใช่ด้านหลังครับ
อ๋อเดี๋ยวให้ดูให้ลูกค้าดูนิดนึงเดี๋ยวต้องไล่ช้าๆ
ก็เลย ครับอันนี้พวกนี้มาจากยุโรป
มีคนบอกว่าถ่ายไวมาก <laughs> ผมก็พยายามถ่ายช้าๆนะครับ คือบางคนอยากดูรายละเอียดนะ สนใจยังไงก็เบอร์โทรนะบอกเบอร์โทรลูกค้านิดนึงดิ
ครับ เบอร์โทรผมก็ 0814543365 นะครับ
บอก นั่นแหละติดต่อลูกพ่อค้าได้เลยนะครับพ่อค้าคุยง่ายใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผมกันเองครับ
กันเองนะ
<laughs> ก็คุยได้
อันนี้เขาเรียกแนวไหนคือ
อันนี้ก็คือเครื่องเล่นซีดีแหละครับเครื่องเล่นซีดี
รุ่นเก่านะ
ใช่ก็รุ่นเก่าที่ตอนนี้เขาก็กลับมาเล่นกันหมดแล้วครับตอนเนี้ย เครื่องเล่นซีดีเพราะว่ารุ่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยทำออกมานะ
ก็เลยหันมาเล่นพวกนี้นะครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็มีคร่าวๆมี พวกนี้ก็มีมาใหม่อันนี้ก็มาใหม่ Denon integrated Denon ก็มาเข้ามาใหม่
ถ้าพวก
ซีดีก็มาใหม่
integrate นี่คือเขาเล่นยังไงครับเป็นขยายหรือว่ายังไง
ขยายครับก็คือมีภาค pre กับภาค
โอ้
power รวมกันเขาจะเรียกเป็น integrate
โอ้คือ
แต่ถ้าเป็น pre power ก็หมายความว่ามันจะแยกชิ้นกัน
นอกชิ้นกันแต่อันนี้คือรวมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าคำว่า integrate เนี่ยนะ
integrate คือรวมเลยภาค pre กับ power ด้วยกัน
ครับผม
ตัวนี้ก็ Onkyo 6 Onkyo 907ฮะรุ่นใหญ่อยู่ครับตัวนั้น
อันนี้ก็ Onkyo
ตัวนี้ high-end ญี่ปุ่นฮะ ตัวนี้ 36,000 บาท
โอ้โห
Accuphase รุ่น C240 ฮะ
อืม
ตัวนี้ของใหม่ก็เป็นแสน
โอ้
ครับ <laughs> ราคาแสน
เนี่ยนะราคานี้นะ <laughs> บางตัวคือมันต้องบอกว่าตะลึงราคานะคือมันใช้งานยังไงคือใช้งาน
ครับ ตัวนี้ก็ตัว งาน high-end นะเป็น pre ฮะตัวนี้ต้องหา power เพิ่มนะครับ
โอ้อันนี้คือ
เป็น preamp
เวลาใช้ต้อง
ต้องหา power เพิ่ม
โอ้นะครับ
ครับต้องหา power เพิ่มตัวนี้
คือบางตัวผมไม่รู้นะครับการใช้งานนะครับ อันนี้นะก็
<laughs> ครับเป็น pre ครับ
อันนี้เขาเรียกเป็น pre นะ
ครับผม
ก็ต้องมีอะไรนะเมื่อกี้บอก power ใช่ไหม
ต้องมี power เพิ่มตัวนี้ไฟ220เดิมๆไฟ220ตัวนี้
อืม ครับผมอ๋อ ครับผม
ส่วนตัวบนก็เป็น pre เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น pre รุ่นใหญ่สุดของ Pioneer นะครับ ตัวนี้เปิดหน้าได้
อ๋อเนี่ยอ๋อ
ตัวนี้รุ่นใหญ่เลยครับเป็นเขาที่หาเก็บหาเล่นกันเลยนะ ถ้าเป็นพระก็หายากอ่ะ <laughs> เนี่ย
<laughs> ต้องบอกว่าเป็นตัวไหนที่เขาเล่นๆกันก็ต้องมาร้านนี้นะ
เครื่องเสียงตัวนี้ก็คือหายากไม่ค่อยมีมา ใช่ใช่
ต้องมาร้านนี้เลย
ตัวนี้ก็เฉลี่ยอยู่หมื่นต้นๆจะมี
เหมือน
power อีกตัวครับ power ยังไม่เข้ามาดี
คือ
กำลังมานะครับ
อ๋อจะมี power มาอีกตัวหนึ่งนะ
คู่กัน
คู่กันกับตัวนี้ครับ
ใช่นี่ลำโพง AR
อ๋อนี่ก็ AR เหมือนกันนะครับ
<laughs> นี่ลำโพง AR เข้ามาใหม่อีกคู่หนึ่ง ทางยุโรปนะ Made in USA นะพวกนี้
อันนี้คือ Made in USA นะครับ
M1 ครับ
ของเรานี่คือแบบเดิมๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับเดิมๆฮะไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรก็มาเดิมๆก็ใช้ได้งานได้ดีเลย
นี่นะครับ
สวย
สวยมากเลย
คู่นี้ก็อยู่ประมาณเนี่ยประมาณ 5,000 บวกลบนะฮะ
ครับผมบวกลบ 5,000นะครับ
ใคร
นี่ก็เป็น
ครับ แล้วก็มีพวกมาร้านวินเทจเข้ามาสวยๆ ตัวนี้กำลังขับดีเสียงดี พวกออกแนววินเทจนะ คนที่ชอบเพิ่มแอมวินเทจเงี้ย
เนี่ยสวยเลย
มีอยู่ 4-5ตัวสวยเลยครับ แล้วก็เสียงดีกำลังขับ ก็มี100วัตต์ขึ้นนะ
กำลังขับแบบแจ๋วเลยใช่ไหม
ใช่ตัวนี้100วัตต์100วัตต์ ตัวนี้80ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ80
ครับผม
80วัตต์ มาใหม่
ก็อยู่ตรงไหนเอาจุดบอกจุดร้านหน่อยดิ
เอาตัวนี้
บอกจุดร้านเขานิดนึง
จุดร้านอยู่ผมอยู่ตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ
อยู่ตลาดสังกะสีนะจุดก็คือมาตรงนี้แล้วก็โทรหา
ร้านสุชินวันชัยนะครับ
ได้ก็คือยังไงเอาตัวเนี้ย นี่เหรอแบรนด์นะครับ
ตัวนี้ Made in England ฮะของอังกฤษฮะ B&W ฮะ
โอ้อันนี้ของอังกฤษเลยเหรอ
ของอังกฤษครับ B&W
โอ้สวยกิ๊บเลย
<laughs> กลวย Kevlar ก็
โอ้สวย
ออกไปทาง high-end นะพี่
สวยมากเลยนะ
ออกไปทาง end เสียงดีมากครับ เสียงดีมากๆทั้งกลางแหลมทั้งเบสอะไรดีมากๆคู่นี้ก็น่าจะหมื่นกลางๆนะครับ
ดูจาก ดอกลำโพงสวยมาก คู่นี้นะ
16,000 17,000 อ่ะ
โห ราคาไม่เบานะครับราคาไม่เบา
<laughs> เขาใหม่ก็30,000กว่าบาท
เหรอ
ครับตัวนี้
ถ้าเป็นของใหม่ใช่ไหม
ทางยุโรป
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนิดๆใกล้ๆนะครับ
ใช่ของใหม่ ครับ
คือมันมีคนชอบเครื่องเสียงแนวนี้เยอะนะเขามาดูเยอะมากเลยของคุณวันชัยเนี่ย
ครับ วินเทจ ครับผม
ดูเยอะมากอ่ะ
ครับ ก็มี McIntosh เข้ามาก็ไปก่อนละ
อ๋อไปแล้วเหรอ <laughs> มาไม่ทัน
จังว่า พี่สันมี McIntosh
มารีวิวไม่ทัน อ๋อ
McIntosh แล้วก็มีอะไรมั่งนะวันนั้นไป
นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นพวกหลักๆเลยคือซ่อมตัวนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ซ่อมแล้วก็จำหน่าย
ก็คือ ขอเครื่องเล่นแผ่นเสียงอย่างเดียวนะครับ ที่ ก็
ที่ซ่อม
มีรับซ่อม ก็จำหน่ายแล้วก็นำเข้ามานะครับ
มีรับซ่อมใช่ไหม
ส่วนมากก็เช็คนิดหน่อย อาจจะขัดให้มันสวยขึ้นเฉยๆฮะที่ใช้ได้มาก็คือพร้อมใช้งานหมดครับ
ก็ ที่ตั้งนี่คือใช้งานได้ทั้งนั้น
ใช้งานได้หมดเลยครับอันนี้
โอ้นะครับอันนี้สำหรับ ลูกค้าที่ชอบเล่นแผ่นเสียงนะครับก็
สวยๆอย่างเงี้ย
มารับชมได้นะครับคือยังไงราคา
สวยๆฮะ ลาย ราคาก็มีตั้งแต่ 4,000 นะครับ 4,000 ถึง 5,500 ประมาณเนี้ย บางตัวก็มี 6,500 แต่น้อยตัว
ตัวนี้
ราคากลางๆก็คือ 4-5,000 นี่แหละประมาณนี้ครับ
อ๋อครับผมครับ ราคาก็ไม่ถือว่าแพงนะ
พร้อมใช้งานเลยนะครับ
ถือว่า
ซื้อไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปซ่อมไปโมอะไรฮะ
อืม อันนี้
ก็พร้อมใช้งาน
ก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
เนี่ยหลักๆก็จะมีพวกตู้ลำโพง
ตู้ลำโพงก็วินเทจหน่อยตัวนี้
อันนี้คือ
รุ่น 6,000 เทคนิค6รุ่น 6,000 เทคนิครุ่น 6,000 แล้วก็มี
ครับผม
sub ของอเมริกาก็ sub Bose มี
ตัวไหนครับตัวไหน
2-3 ตัวเนี่ย3ตัวเลย แล้วก็มี power ของ Bose ด้วยนะครับ
อาจจะแคบนิดนึงนะครับต้องขอ
ใช่ power Bose นี่ไม่น่าจะ เนี่ย
อันนี้ power ครับ
power ครับ power ใช้ไฟ220เดิมๆเลยครับอันนี้
อ๋อนี่เดี๋ยวให้ดูชัด
ตัวนี้มี4ตัวนะครับ
ๆ
สนใจก็โทรสอบถามได้
Power นะครับ
ใช่
ให้ดูแบรนด์ไหนตรงไหน
แบรนด์นี้ครับ
อ๋อเนี่ยครับ
Bose แท้ made in USA เลยครับอันนี้
โอ้อันนี้ของแท้เลยของ USA เลยนะครับ
ของแท้เลย USA เลยครับ
ครับผม
มันจะมีแบรนด์อยู่นี่กลับหัว <laughs> ดูคร่าวๆเนาะ
<laughs> ครับผมดูคร่าวๆครับ อันนี้ก็ถือว่ามีนะครับที่นี่นะ
ครับ มีอยู่มี power ตัวนี้มี4ตัวนะครับ
มี4ตัวนะครับ สนใจก็
ครับ
สอบถามนะครับ
ครับแล้วก็มี sub JBL เข้ามา
นี่นะครับ
ใหม่นะที่เข้ามาใหม่
โอ้ผมจะสะดุด นี่ครับซับ JBL นะครับ
sub JBL ดีเสียงตัวนี้ก็ดีแล้วก็มีมิกเซอร์พวก Yamaha อะไร เข้ามาจากญี่ปุ่นนะ มี2ตัวเหลือ2ตัวเอ้ยเหลือ2ตัวครับ แล้วก็มีลำโพง Yamaha อเนกประสงค์เข้ามาเนี่ยฮะ
อเนกประสงค์นี่คือใช้กับอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ก็คือ ใช้นอกบ้านได้ในบ้านได้
อ๋อ
ใช้ในบ้านก็เสียงดีเสียงดีครับ
ครับผม
ใช้พวกนี้ ลำโพง Yamaha ก็เพียบเลยตอนนี้นะครับ
ฝั่งนี้เหรอครับ
มีเข้ามาใช่มีลำโพง Yamaha มี
อันนี้ของยามาฮ่า
ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะเนี่ยพวกนี้
ให้ดู
มี Yamaha บ้างมีอะไรบ้างก็ ตัวนี้ก็มาเข้ามาใหม่อีกตัว
อันนี้เป็นของอะไร
Victor SX3 Mark II เป็นลำโพงที่เขาหาเก็บหาเล่นกันนะครับ
อ๋ออันนี้คือ
เสียงดีมาก
<laughs> ต้องบอกว่าคนเล่นคนเก็บเนี่ยต้องรู้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ราคาไม่แพงฮะก็ทางร้านนี้ก็
เท่าไหร่
แค่ 5,500 เองนะครับ
โอ้โหคู่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
คู่หนึ่ง5,500นะครับก็
5,500 ครับ
ราคาสำหรับคนชอบเก็บชอบสะสม
พวกนี้ตู้ไม้วินเทจก็ประมาณ 4,000 4,500 นะครับตัวนี้
แต่เห็นมีคนคอมเมนต์บอกว่าเขาซื้อไปฟังด้วยนะ
ส่วนนี้สวย
ส่วนมากเขาบอกว่าเขาชอบ
ก็ซื้อไปฟังครับใช่ใช่ฟังด้วยเก็บด้วย
อ๋อ คือมันเก่าแล้วผมเข้าใจว่าเขาไปทำอะไรทำไมเขาไม่ซื้อเครื่องเสียงใหม่ๆเลยผมงงมาก คือความชอบมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คือบางคนก็ชอบแบบเก่าเก็บเก่าเก่ายังไงก็ฟังอ่ะ
ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยลำโพงยามาฮ่า10 นิ้ว2ทาง
นี่นะครับ
ทางร้านผมก็ ลำโพงพวกนี้ก็ประมาณ 5,000 5,500 อยู่ประมาณนี้นะครับ
5,500นะครับ
สนใจก็เข้ามาคุยได้อะไรได้ครับ
ครับมาคุยมาชมได้นะครับคุณวันชัยอยู่ทุกวันนะครับ
ครับอยู่เปิดทุกวันครับเปิดทุกวัน <laughs> ก็มาได้โทรสอบถามได้
ผมก็มาบางทีก็ไม่ได้แวะเพราะว่าบางทีมืดนะอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นั้นผมมานะแต่ว่า
อ๋อ ครับ
คือมืดมืดก่อนนะครับก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับคุณวันชัย
ครับอ๋อนี่ ตัวนี้ก็ มีเอ้ยโทษ มีตัวนี้เข้ามาฮะ
อันนี้คืออะไร
เครื่องเล่นซีดี
เนี่ย
เครื่องเล่นซีดี Accuphase นี่ก็ high-end นะฮะ
เล่นเล่นซีดีเหรอ
เครื่องเล่นซีดีเครื่องเล่นซีดีเรานี่แหละ
อืม
ตัวนี้ก็ high-end ของใหม่ก็ หลายหลายแสนอยู่
<laughs> ตัวนี้สนนราคายังไง
ครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณแสนนะแสนต้นๆนะครับ
ตอนเนี้ยนะ
ครับผม
โอ้โหนี่นะ
ของใหม่ถ้ามีคู่หนึ่งก็ประมาณ500,000
โอ้โห เนี่ยนะ
ครับผม
ผมต้องตะลึงราคาสักหน่อยนะครับ
อืมถ้ามีคู่กันนะมันก็มีซีดีตัวหนึ่งมี DAC ตัวหนึ่งคู่นั้นมัน590,000ของใหม่อ่ะ
อ๋อมันจะมีคู่เหรอ
มีคู่ตอนนี้ผมได้มาตัวเดียวสั่ง
คือต้องเล่นเป็นคู่เหรอหรือว่า
ใช่ไม่เอาไปเล่นเดี่ยวก็ได้ฮะให้มี
อืมก็คือเหมือนมันครบชุดอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นกัน ใช่มันจะมี DAC ของมัน
อืมนะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดสักหน่อยนะครับ
อันนี้แพง ใช่
เผื่อมีคน
อันนี้แพงฮะก็หนักประมาณเกือบ30 โลมั้ง
โอ้โห
เครื่องเล่นซีดี
เครื่องเล่นซีดีเลยเนี่ยทำไมมัน หนักขนาดนี้นะครับ
<laughs> ใช่ใช่
ก็จะ
20 กว่าโล 20 กว่าโล
มีของใหม่ๆมาเข้ามาเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่เข้ามาเรื่อยฮะ
พวกกีตาร์พวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับกีตาร์ก็ไป
คือพูดง่ายๆเป็นของแนววินเทจแนวสะสมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แนววินเทจแนวสะสมแล้วก็นำเข้าจาก ยุโรปบ้างญี่ปุ่นบ้างอะไรก็เข้ามา
ครับผมก็ยังไงก็ให้ลูกค้าแวะเวียนมานะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรนะครับติดต่อได้นะครับร้านนี้ก็โด่งดังในโลกโซเชียลนะมีคนรู้จักเยอะนะครับ
เยอะ อืม ครับ ครับผม อืม ครับผม ก็ราคาก็ของทางผมก็อาจจะตัด
โอเคครับ
จะเน้นไม่เคยเน้นขายเองอ่ะก็คือ
อืม
ส่งถ้าพ่อค้าจะมาตัดไหมก็คุยได้อืม
อ๋อครับครับ
ใช่ผมว่าผมขายไม่แพง
โอเคนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับคุณ
อ่าครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ